ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเขาเรียกว่าการ เลือกเลนส์นะครับที่เหมาะกับกล้อง นะครับแต่ในความหมายของการเลือกเลนส์ที่เหมาะกับกล้องตัวนี้เราจะไม่ได้เลือกระยะเลนส์นะครับแต่เราจะเลือกเขาเรียกว่ารูปทรงของตัวเลนส์แทนนะครับรูปทรงของตัวเลนส์มันก็จะรวมถึง hood ด้วยนะครับผมลองเอาตัวกล้องนะครับสองแบบ นะครับสองสไตล์ก็คือเอากล้องที่เป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds ซึ่งเป็น ก็เป็นกล้องที่มีเซนเซอร์ขนาดเล็กนะครับง่ายต่อการพกพา แล้วก็มา matching กับตัว เลนส์สามแบบนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นเลนส์ fix นะครับ เขาเรียกว่าตัวเลนส์ สิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเป็นของ Panasonic Leica ซึ่งก็ให้ มุมภาพ สิบห้า ก็คือคูณสองก็จะกลายเป็น สามสิบ ซึ่งให้มุมภาพที่ค่อนข้าง กว้างนะครับพอสมควรแล้วก็เลนส์ก็ให้เนื้อเลนส์ที่ค่อนข้างใส ตัวเลนส์เนี่ยเขาจะติดเขาเรียกว่าตัว hood มาให้นะครับเป็น hood ประมาณนี้ นะครับเป็น hood ซึ่ง เลนส์แบบนี้ผมชอบถ้าเกิดเป็นเลนส์ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะดู ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะมันดูง่ายๆ simple เลยผมว่าติดตัวฟิลเตอร์ไว้ด้วยเพราะเลนส์มันค่อนข้างจะมีราคาก็ราคาหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับในการติด ฟิลเตอร์เข้าไปนะครับถึงแม้ว่าจะลดทอนแสงลงไปบ้างแต่ก็ยอมรับได้นะครับแล้วก็ดีเป็น hood นะครับการติดตั้ง hood ก็เพื่อเป็นการ protect นะครับตัว เลนส์และการกระแทกนะครับถามว่า hood ดีตรงไหนผมให้ดูนะครับทริปที่แล้วเนี่ยผมไป ลาวมานะครับแล้วก็ เดินขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า วัดนะครับที่หนึ่งแล้วก็ปรากฏว่า ตัวบันไดเนี่ยมันมีความชันมากแล้วมันก็สั้นแต่เท้าผมมันยาวเพราะฉะนั้นเวลาผม ไต่ขึ้นไปบันไดมันก็ลำบากนะครับเบิร์นก็ล้มนะครับกล้องก็ล้มแล้วก็ไปฟาดกับพื้นนี่ก็เป็นรอย เล็กๆนะครับซึ่งเกิดจาก ตัวการกระแทกเห็นว่า ตัวฮูดที่เป็นโลหะมันก็ช่วยทำให้การปกป้องตัวกล้องเนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้เนื่องจากเป็นเลนส์นะครับที่ มีราคาไม่แพงก็คือ สองพัน กว่าบาทดังนั้นผมก็จะไม่ใส่ ตัวฟิลเตอร์ที่เป็นเนื้อเลนส์ใสๆเลยนะครับไม่มีฟิลเตอร์ผมก็ตัวนี้ผมซื้อเอ่อถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมน่าจะซื้อแยกมานะครับ แล้วก็มาใส่ซึ่งมันเป็นเกลียวนอกนะครับเกลียวนอกใส่เข้าไปก็ ดูดีเลยนะครับเป็นการป้องกันนะครับก็ทำให้การใช้งานเลนส์ดูดีขึ้นมาด้วยแล้วก็ตัวถัดไปก็เป็น เลนส์นะครับซึ่ง ผมบอกได้เลยเป็นเลนส์ยอดฮิตนะครับซึ่งคนที่ซื้อกล้องโอลิมปัสส่วนใหญ่จะต้องมีเพราะเป็นเลนส์ที่แถมมานะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ฟิลเตอร์ไว้ด้วยเพราะเป็นเลนส์ของชุดโอลิมปัสชุดแรกๆนะครับก็เป็นเลนส์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นเลนส์กึ่งๆแพนเค้กน้ำหนักเบาแต่เป็นเลนส์โล้นๆเนี่ยผมว่ามันดู แปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เลย เอาตัว ฟิล hood นะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเขาเรียกว่าเป็น hood ทรงไลกาซึ่งก็จะมีการเสาะร่องนะครับแล้วก็เอามาใส่ ก็จะดูสวยงามดีนี้เราลองมา matching นะครับตัว กล้องกับเลนส์นะครับตัวกล้องชุดนี้เป็นกล้อง อ่าเขาเรียก สไตล์ DSLR นะครับมันก็จะมี รูปทรงที่คล้ายๆกับกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดเรา เอาตัวเลนส์ถอดตัวเลนส์ออกนะครับ นะครับ เลนส์แบบนี้นะเลนส์ออกก็จะเห็นเซ็นเซอร์ ขนาดเล็กเลยนะครับไม่แนะนำให้เปิดในที่ที่มีฝุ่น นะครับจากนั้นเราก็อาจจะลองเอาเลนส์ตัว Panasonic นะครับ Leica นะครับใส่ บิด นะครับ นะครับใส่เข้าไปแล้วดูว่ามันจะแมทช์กันไหมนะครับก็เอาปุ่มแดงชนแดงนะครับ หมุนเบาๆนะครับขยับเบาๆอย่าให้มันรุนแรงแล้วก็ขัน กล้องถ้าเกิดเป็นกล้องที่เป็น การฝุ่นละอองเนี่ยเวลาเราขันตัวเลนส์เข้าไปมันจะมีความหนืด มากกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับเราใส่เข้าไป ดูเป็นไงครับรูปทรง ตัดสินใจเองนะครับระหว่างที่ตัว เลนส์นะครับขนาดเล็กเลนส์ fix ที่ระหว่างมีตัว hood นะครับ กับไม่มีตัว hood จะเห็นว่าถ้าไม่มีตัว hood มันก็จะออกแนวคลาสสิกโล่งๆนะครับเหมือนเป็นเลนส์ตัวเล็ก น่ารักเลยทีเดียวแหละนะครับแล้วเวลาใช้งานก็ ดูการจับนะครับก็ดูกระทัดรัดดีมีเลนส์หลายตัวที่ออกแบบนะครับก็คือ ตัวฐานนี่จะกว้างแล้วก็ตัวปลายเลนส์ก็จะแคบอย่างพวก ตระกูลเลนส์ฟูจิรุ่นใหม่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับแต่เมื่อใส่นี้เข้าไปนะครับ ง่ายๆแล้วมันก็จะออกสไตล์นี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกมันสไตล์เรโทรดีแต่หลายคนก็ชอบว่าเฮ้ยออกนี่มันก็ดูดีนะมันก็เป็นกล้องที่ดูเล็กกระทัดรัดดี แต่ว่าประเด็นก็คือมันจะไม่มีตัวที่มาปกป้องตัวนี้นะครับนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตัวฟิลเตอร์ เราอาจจะต้องดูแลกล้องเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มากระแทกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราเวลาเราทำการถอดเลนส์ทุกครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าอยู่อย่างในที่ที่มัน ไม่สะอาดเราต้องปิดตัวเลนส์ไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมีฝุ่น นะครับฝุ่นมันก็จะไปติดตัวเซ็นเซอร์ผ่านตัวเลนส์ด้วยนะครับดูรูปทรง นี้เรามาดูรูปทรงของตัวสไตล์ที่เป็น rangefinder นะครับ rangefinder เป็นสไตล์นี้ นะครับ ก็จะเห็น นะครับ ตัวเลนส์แพนเค้กมีน้ำหนักเบานะครับก็จริงๆตัวนี้มันก็เหมาะเหมาะกันแล้วนะครับดูสวยงามเป็นเลนส์ขนาดเล็กกล้องก็ขนาดเล็กก็พกกระทัดรัดห้อยคอไปก็ดูดี นะครับถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเราก็ เป็นหมุนเป็นเกลียวในนะครับ ลองดูนะครับเป็นโลหะนะครับ มันก็จะได้อารมณ์อีกแบบนึงอารมณ์ที่ออกแนวคลาสสิกนะครับเพราะว่ามีตัว bumper นะครับซึ่งเป็นตัวฟิลเตอร์เป็นตัวช่วยในการ ป้องกันเลนส์แล้วก็ดูคลาสสิกขึ้นมาเลยผมเห็นกล้องไลกาหลายตัวก็มีฟิลเตอร์แบบนี้แต่ถ้าเกิดเรา จะเอา กล้องสไตล์ rangefinder นะครับไป match กับตัว เลนส์ที่มีขนาดเขาเรียกว่า ขนาดยาวนะครับเราก็ลองดู นะครับ ปิดไว้กันฝุ่นนะครับแต่ห้องผมนี่ก็ กันฝุ่นแน่นอนนะครับมีเครื่องฟอกอากาศมีเรียบร้อยก็ดูเป็นสไตล์นี้ ซึ่งถามว่ามันดูโอเคไหมผมว่ามันก็ก็ดูโอเคแต่มันอาจดูยาวไปสักนิดนึงสำหรับตัว ตัวกล้องแต่ถ้าเราปลดตัวนี้ออก นะครับ มันก็จะสั้นลงอ่ะตัวนี้ผมในความส่วนตัวผมดูว่าถ้าเกิดเราจะใช้เลนส์ตัว สี่สิบ หนึ่งร้อยห้า นะครับเอาแบบ สไตล์การใช้งานโดยทั่วไปผมคิดว่าการไม่มี ฮูดเนี่ยมันดีกว่านะครับแต่การไม่มีฮูดมันก็ทำให้ ตัวเลนส์น่าจะมีอันตรายจากการขูดขีดนั้นถ้าเกิดคุณจะพก ใส่กับตัวกล้องที่เป็นสไตล์ rangefinder ผมก็แนะนำว่าคุณก็ควรที่จะมีฟิลเตอร์เป็นตัวปกป้องนะครับเวลาถ่ายก็ก็ถือว่าเป็น เครื่องประดับนะครับคือผมถือว่าการที่เอากล้องมาคล้องคลอเนี่ยมันก็นอกจากถ่ายภาพแล้วมันก็เป็นเครื่องประดับประเภทหนึ่งเหมือนเราใส่นาฬิกาใส่อะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ดูดีบางครั้งเราอาจจะตกแต่งตัวกล้องหรือตัวเลนส์ให้มันดูดูสวยงามขึ้นมาได้ ตัวนี้ก็ match matching กันแต่ถ้าเกิดใส่ไปตัวนี้ ผมว่ามันอาจจะดูยาวไปนิดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลนส์ตัวตัวเดียวกันตัวนี้ไปใส่ในกล้องที่เป็น สไตล์ DSLR มันจะเป็นยังไงเราก็ลองมาดูครับ ก็ถอดออก นะครับ แล้วก็ถอดตัวเลนส์ตัวนี้ออก อย่าลืมนะครับการถอดเลนส์เนี่ยอย่าถอดพร่ำเพรื่อนะครับถอดในที่ที่เราคิดว่าเราควบคุมนะครับฝุ่นฝุ่นได้นะครับ อย่าไปถอดมันบ่อยๆทีๆมากจนเกินไป นะครับแดงชนแดงนะครับ ดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเลนส์ ที่มีลักษณะยาวเนี่ยมันก็ มีความ match กับกล้องที่เป็นสไตล์ DSLR ได้ในระดับหนึ่งมันเป็นกล้องมือโปรขึ้นนะผมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นกล้องที่ดูโปรขึ้นเพราะว่าเลนส์มันยาวก็ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราใช้กับกล้องสไตล์ rangefinder ผมคิดว่าเราน่าที่จะ ใช้เลนส์นะครับที่มีความสั้นนะครับมันน่าจะเหมาะสมกว่าพอดูรูปทรงดูกล้องมันดูคลาสสิกนะครับหรือจะ match กับเลนส์ชุดนี้ก็ได้นะครับก็ ดูดีพอๆกันนะครับถ้ามองในแง่ของการที่กล้องเป็นเครื่องประดับ ก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันครับว่ากล้องแบบไหนเมื่อ match กับเลนส์เนี่ย นอกจากเรื่องการใช้งานแล้วมันก็ดูเป็นความลงตัวนะครับแล้วก็คนที่พกพาก็ อยากที่จะพกพากล้องต่างๆเหล่านั้นไปใช้ ในการทำงานด้วยเพราะมันก็ดูดีเป็นเครื่องประดับนะครับห้อยคอนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ใช้ถ่ายรูปได้ด้วย ก็ถือเป็นไอเดียนะครับเป็นการแชร์ไอเดียเรื่องการ matching ระหว่างตัวกล้อง ในรูปแบบที่เป็น DSLR style กับตัวที่เป็น rangefinder ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านสำหรับคำถามนะครับแล้วก็สำหรับที่ติดตามกันโดยเสมอมา ไว้เดี๋ยวมีคลิปใหม่นะครับคอนเทนต์ใหม่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ